วันนี้เราทำเตาเผาถ่านไร้ควันส่งจังหวัดอ่างทองและอุตรดิตถ์ครับก็ถือโอกาสวันนี้พาทุกท่านมารับชมขั้นตอนการทำเตาเผาถ่านครับผมเช้าวันนี้ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีฝนตกแรงมากครับบรรยากาศดีมากเลยครับผมก็มีพี่ๆหลายท่านสอบถามว่าไร่ดวงดาวสอนทำเตาเผาถ่านและทำเตาเผาถ่านไร้ควันจำหน่ายบ้างไหมทางไร่ดวงดาวก็ทำเตาเผาถ่านไร้ควันจำหน่ายเหมือนกันครับพิกัดของเราอยู่ที่บ้านเชียงหวาง ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า สี่ ครับผม สามารถโทรมาสอบถาม ปรึกษาและให้คำแนะนำได้ตลอดฟรีๆเลยครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านสอบถามข้อมูลมาว่า เรียนรู้วิธีการทำเตาเผาถ่านจากไร่ดวงดาวแล้ว แล้วสามารถทำจำหน่ายได้ไหม ก็สามารถทำจำหน่ายหรือว่าทำใช้งานในครัวเรือน แบบสาธารณะได้เลยครับ ไร่ดวงดาวไม่ติดขัดข้อไหนครับผมถ้าสิ่งไหนที่เราเผยแพร่แล้วเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกท่าน ผมก็ยินดีด้วยและแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ทุกท่านได้รับชมครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำไส้เตาเผาถ่านครับผม ก็จะมีชุดท่อ สี่คูณสี่ นิ้ว ความหนา สอง มิล ความยาว หนึ่ง เมตรครับ และก็ท่อ หนึ่งคูณหนึ่ง นิ้ว ความยาว เจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับผม โดยการเชื่อมเราจะเชื่อมฝั่งใดฝั่งหนึ่งให้เสมอกันครับ จะสังเกตได้ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเสมอกันครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่เสมอกันครับผม ให้เราทำการเชื่อมยึดให้แน่นหนาเลยครับ ส่วนวัสดุที่เรานำมาใช้ เหล็กกล่อง สี่คูณสี่ นิ้ว เราใช้ความหนาอยู่ที่ สอง มิลครับ ส่วนพี่น้องท่านใดไม่มีเหล็กหนาขนาดนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ หรือว่าท่านมีเหล็กหนาขนาด สาม มิลก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเหล็กหนาเหล็กบางก็จะขึ้นอยู่กับอายุการใช้งาน อายุจะสั้นจะยาวก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ครับ ถังที่ไร่ดวงดาวนำมาใช้ทำเตาเผาถ่านไร้ควัน ก็จะใช้ถังรุ่นหนาแบบฝาล็อกครับผม ส่วนถังที่ไม่ใช่ชนิดแบบฝาล็อก หรือว่าไม่สามารถเปิดฝาถังได้ไร่ดวงดาวก็ได้ทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมแล้วครับผม ถังแบบชนิดเปิดฝาไม่ได้ก็สามารถนำมาใช้งานทำเตาเผาถ่านไร้ควันได้เหมือนกันครับ ส่วนถังที่ไร่ดวงดาวได้ทำจัดส่งก็จะเป็นถังชนิดแบบฝาล็อกเปิดฝาได้ครับผม และก็เป็นถังรุ่นหนาครับ เมื่อเราทำไส้เตาเผาถ่านไร้ควันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็นำชุดไส้เตาเผาถ่านมาประกอบกับถังได้เลยครับ ก็มีพี่ๆสอบถามมาว่าอยากเห็นก้นเตาของเตาเผาถ่านไร้ควันครับ วันนี้เราก็จะพามารับชมกันใกล้ๆเลยครับ ทำการเชื่อมให้รอบๆให้แน่นหนาแข็งแรงครับ ในจุดนี้เราพยายามเชื่อมอย่าให้มีรูรั่วนะครับ ถ้ามีรูรั่วถ่านในเตาของเราจะดับลงช้าครับ และบางทีอาจจะดับไม่สนิทครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ไร่ดวงดาวก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามากดติดตามแล้วไร่ดวงดาวก็ขอขอบพระคุณมากครับผม ช่องว่างระหว่างท่อสี่นิ้วและท่อหนึ่งนิ้วเราต้องทำการเชื่อมให้มิดชิดแน่นหนาครับผม เพื่อให้ประสิทธิภาพของเตาทำงานได้ดีเยี่ยมครับโดยส่วนที่เราทำการเชื่อมในตอนนี้จะเป็นส่วนของก้นเตาครับผม เราจะทำให้ก้นถังตั้งขึ้นมาเพื่อทำการเชื่อมได้ง่ายครับ ส่วนด้านบนหรือว่าฝาถังก็จะมีปล่องไฟเลยขึ้นมาครับผมสำหรับวิธีการจุดเตาถ่านหลายท่านก็ยังสงสัยเพราะว่าหลายท่านก็เข้ามารับชมใหม่เราจะทำการจุดไฟที่ก้นถังระยะเวลา สองถึงสี่ ชั่วโมงครับส่วนท่านใดอยากรับชมวิธีการใช้งานเตาเผาถ่านไร้ควันไร่ดวงดาวก็ทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านสามารถกดเข้าไปช่องไร่ดวงดาวที่ท่านรับชมอยู่ตอนนี้ได้เลยครับจะมีข้อมูลวิธีการทำเตาเผาถ่านแบบละเอียดและวิธีการใช้งานเตาเผาถ่านไร้ควันแบบละเอียดให้ทุกท่านได้รับชมและเรียนรู้แบบครบจบในที่เดียวได้เลยครับผม ให้เราทำการเสริมเหล็กเส้นที่ก้นถังจะเป็นสองเส้นหรือว่าสี่เส้นก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับโดยการเสริมเหล็กที่ก้นเตาช่วยให้เตาของเรารับน้ำหนักของไม้และเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับเตาเผาถ่านของเราด้วยโดยเหล็กที่เรานำมาเสริมก้นเตาเราจะไม่จำกัดขนาดครับผมขอแค่เรามีและคิดว่าเหล็กที่เรานำมาเสริมมีความแข็งแรงครับ จุดที่เราทำการเสริมเหล็กให้เราทำการเชื่อมให้แน่นหนาเลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวท้ายหรือว่าจุดกลางของไส้เตาเผาถ่านครับผม และให้เราเสริมเหล็กเส้นอีกหนึ่งเส้นบริเวณฝาถังครับ โดยเราจะทำการเชื่อมเหล็กเส้นให้ต่ำกว่าขอบถังประมาณห้าเซนครับ ในจุดนี้แนะนำไม่ให้เสริมเหล็กเส้นจำนวนหลายเส้นครับ เพราะว่าเวลาเรานำไม้ลงในเตาหรือว่าเราเก็บถ่านออก อาจจะเป็นการเกะกะหรือว่าลำบากในการทำงานของเราได้ครับผม
จุกจิ้มลิง บ่ได้ยินข่าวแล้ว
ในจุดกึ่งกลางเราอย่าเพิ่งทำการเชื่อมให้แน่นหนานะครับ ให้เราทำการเชื่อมติดเพียงเล็กน้อย และให้นำฝาถังมาปิดเพื่อทดลอง เพื่อว่าไส้เตาเผาถ่านของเราอยู่ในจุดที่เราต้องการหรือไม่ หากเรานำฝามาปิดแล้ว ทุกจุดตรงกับจุดที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเชื่อมซ้ำให้แน่นหนาเลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควันสำหรับวิธีการใช้งานเตาเผาถ่านไร้ควันแบบละเอียดไร่ดวงดาวก็จะจัดทำวิดีโอมาให้ทุกท่านได้รับชมเหมือนเดิมครับส่วนวิธีการทำเตาเผาถ่านแบบละเอียดทุกขั้นตอนไร่ดวงดาวก็จัดทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านก็สามารถกดเข้าไปรับชมที่ช่องไร่ดวงดาวได้เลยครับผมจะมีให้รับชมแบบละเอียดทุกช่องทางที่ท่านรับชมอยู่ตอนนี้ครับหากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไร่ดวงดาวก็จะพาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ
ยังยันจะเตรียมดาบ